สวัสดีครับผมช่างดุกนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูทรง two block นะครับ two block ไว้จอนเป็นจอนนวลกันนะครับว่าตัดแบบไหนครับ ผมจะขึ้นเป็นเบอร์2นะครับขึ้นไปเลยครับเปิดสูงเลยนะครับ ตัวนี้ ทรง two block เป็นทรงกำลังฮิตนะครับตอนนี้ กับทางร้าน คนตัดเยอะมากครับ
Take my hand together, we'll make
ถ้าผมหนาก็จะขึ้นเป็นเบอร์2นะครับแต่ถ้าผมบางก็จะขึ้นเป็นเบอร์3แต่ถ้าลูกค้าจะไว้จอน หนาๆหน่อยก็จะขึ้นเป็นเบอร์4เลยนะครับ แต่ตัวนี้เป็นจอนนวลนะครับจะขึ้นเป็นเบอร์2เอาเดี๋ยวผมเด้งความเร็วเลยนะครับจะได้ไม่เบื่อกัน ทรงนี้เหมาะครับเหมาะกับคนเอเชียครับตอนนี้ครับ เป็นทรงยอดฮิตเลยนะครับ พวก Two Block Undercut นะครับ นักเรียนก็ให้ความสนใจเยอะขึ้นนะครับทรงนี้ พากันตัดเยอะขึ้นนักเรียนนักศึกษา จะกลายเป็นทรงยอดฮิตของนักเรียนไปแล้วนะครับทรงนี้ ทางด้านเราก็จะตัดอยู่ประมาณวันหนึ่งก็เกือบ 10 กว่าหัวนะครับทรงนี้ครับ เป็น signature ร้านเลยนะครับทรงนี้เป็น two block จอนนวลนะครับ แต่บางคนก็จะไว้จอนหนาๆหน่อยนะครับ แต่ร้านดุกคัทก็จะเน้นชอบแบบจอนนวลๆนะครับ ขึ้นเบอร์2นะครับอีกฝั่ง พยายามไถแล้วก็เผยหน้าแบตเตอรี่ขึ้นนะครับ เพื่ออะไรเพื่อไม่ให้มันเป็นขอบนะครับ แต่ถ้าใครอยากทำขอบได้นะครับคือจะใช้เป็นเบอร์1ครับขึ้นไปตรงๆเลยนะครับ แต่ตัวนี้เราไม่เน้นขอบแต่จะเน้นให้มันเป็นดูเป็น2ชั้นนะครับ พวกทรงทูบ็อกมันจะข้างบนมันจะยาวแล้วก็ทิ้งลงมานะครับ ให้มันดูเป็น ผม2ชั้น นะครับข้างหลังก็จะเป็นทุย2ชั้นนะครับ คล้ายๆเหมือนกะลามาครอบนะครับ
Stand up beside me, don't you hide.
ตัดเยอะมากทรงนี้ทรงยอดฮิต
If we can just find a way, then we can live a
ร้านตัดผมดุกคัทจะอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับตอนนี้เรามีแค่สาขาเดียวนะครับ แต่อนาคตก็อาจจะขยายสาขานะครับกำลังวางแผนอยู่ครับ หาช่างยากมากครับ ต่อไปจอนผมจะใช้เป็นเบอร์1เผยหน้าแบตเตอรี่ขึ้นนะครับ เพื่อเชื่อมกับเบอร์2 เดี๋ยวเร่งความเร็วเลยนะครับ
Rise from the ashes, from the anger, from the war.
ปรับโยกฟันนิดหนึ่งครับเป็น
Let's come together, lift your spirit for the cause.
1.5 สะบัด เชื่อมเบอร์ 2
We should be equal, should be living free. All together, one and all.
อยากให้เรา ตัดทรงอะไรให้ดูก็แนะนำมาได้นะครับ
All together, one and all.
หัวแต่ละหัวเส้นผมแต่ละคน
All together, one and all.
จะขึ้นเบอร์ไม่เหมือนกันนะครับ
Let's live
ทรงเดียวกันแต่ผมจะขึ้นเบอร์ไม่เหมือนกัน เราต้องรู้จักวิเคราะห์เส้นผมแล้วก็รูปกะโหลกศีรษะนะครับ
a better day.
พยายามเช็คว่ามีหลุมตรงไหนไหม มีแผลเป็นไหม ต้องพยายามเปิดดูก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าจะขึ้น เหมือนกันหมดนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ หัวแต่ละคนลูกค้าจะไม่เหมือนกัน บางคนหัวแบนหัวทุย มีหลุม มีแผลเป็น ผมหยิกผมตรงอยากศกครับ แตกต่างกันครับ ตัวนี้ผมใช้เป็นเบอร์ 1อยู่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นผมเส้นใหญ่นะครับ ผมค่อนข้างสวยอยู่ครับ ชี้นิดๆ นะครับ จะสังเกตผมนะครับ จะสะบัดข้อมือนะครับ ถ้าคลิปมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ช่างในการทำคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลงทรงเดิมๆแต่ เทคนิคจะไม่เหมือนเดิมนะครับ เพราะแต่ละหัวผมจะเปลี่ยนเบอร์ไปเรื่อยนะครับ ผมจะดูตามลักษณะเส้นผมนะครับ แล้วก็รูปกะโหลกศีรษะนะครับ เป็นองค์ประกอบนะครับในการใช้เบอร์ฟันรอง จะใช้หวีก็ได้นะครับ หวีก็ง่ายอยู่ครับ ใช้หวี แต่ผมจะสอนเป็นฟันรองนะครับ เพื่อให้ช่างใหม่ๆทำงานง่ายขึ้นนะครับ ถ้าหวีมันจะเป็นระดับ advance ขึ้นไปนะครับ ระดับช่างที่เก่งแล้วครับ มีประสบการณ์แล้ว จะเป็นหวีนะครับ เพราะการใช้หวีมันจะทำงานอาจจะพลาดได้ง่ายนะครับ ถ้ามือไม่นิ่งจริง แต่ถ้าฟันรองโอกาสพลาดก็ค่อนข้างจะยากนิดหนึ่งครับ ต่อไปเป็นการ กันจรนะครับ จะสังเกตดูนะครับ สไตล์ดุ๊กคัทจะกันโค้งลงมานะครับ ตัวนี้จะเป็นจอนนวลนะครับ เดี๋ยวผมจะ ใช้ 0.5 มาเก็บจอนอีกครั้งหนึ่ง ให้มันออกนวลนะครับ เก็บจอนนิดหนึ่งให้อยู่ประมาณติ่งหู หวีเก็บนิดนึงครับ สวยเลยนะครับ ทรงนี้ครับ สวยมากครับ ผมชอบมากครับ ทางร้านเราจะตัดอยู่ที่หัวละ100นะครับ ถ้าตัดสระ150 ตัดอย่างเดียว101นะครับ ตอนนี้กำลัง ช่วงกำลังโควิดก็จะ เป็นการใส่แมสในการตัดนะครับ งดโกนหนวดกันหน้าก่อนนะครับช่วงนี้ เพื่อเป็นไปตามมาตรการของ สาธารณสุขนะครับ ผมตีนผมลูกค้าค่อนข้างจะมีบางส่วนอาจจะดูบางนะครับ บางส่วนอาจจะดูหนานะครับ ไม่เป็นไรครับ ปล่อยให้เป็นธรรมชาติไปเลยครับ โค้งลงนะครับ ผมจะกันเป็นโค้ง บางคนก็จะกันเป็นเหลี่ยมเนี่ย แต่ผมว่าเป็นโค้งมันจะสวยกว่านะครับ เอาไว้แค่ติ่งหูนะครับ สะบัดขึ้นครับ นี่ก็ทำงานลำบากนิดหนึ่งนะครับ มันติดเม็ด
Oh, where have I been? Stupid silence.
เดี๋ยวเราต้องผ่านมันให้ได้นะครับช่วง
You've been standing right there all along, even though it's been unspoken
นี้ นะครับ ตัดง่ายมากครับเสร็จแล้วนะครับนี่
so long. I'm only waiting for you, just waiting for you to give it enough.
เหลือด้านบน เดี๋ยวเราจะ ลองทิ้ง ดูก่อนว่ามันจะ ตกอยู่ประมาณไหนครับ เพราะตัวด้านบนมันจะต้องยาวกว่านะครับ เพื่อให้มันมาครอบตัวด้านข้างนะครับ ให้มันเป็น2ชั้น
To show me your love.
แต่ดูจากตาเปล่านะ ครับ ตัวนี้ด้านบนน่าจะสั้นแล้ว
I wanna be certain we don't have to be lonely,
ผมจะเป็นการซอยเอาดีกว่านะครับ ซอยปลายเอา
hurting. 'Cause I'm feeling like you and I are perfect. I don't wanna be sorry. I don't wanna think every night about how we've been so blind.
นายแบบก็น่าจะอยู่ประมาณม.
I've waited till it's too late.
ต้นนะครับ ตัวนี้ ก็ถามนายแบบแล้วนะครับ เขาบอกว่าอาจารย์ให้ตัดได้ก็โอเคครับ
Lovers who are undetermined. I just wanna be certain. I don't wanna waste all our time
ตัวนี้ผมใช้ 0.5 สะบัดนะครับ ตัวด้านหลัง
wondering if we're right.
ด้านหลังผมจะไม่เน้นรายละเอียดนะครับ
I've been waiting for a sign. Wanna make you part of mine.
I've been waiting for a sign.
เนี่ยมันมีบางช่วงนะครับที่มันผมมันไม่เต็มนะครับ คือมันเป็นธรรมชาติครับ ปล่อยมันไปครับ บางช่วงก็จะดูดำหน่อย บางช่วงก็จะไม่มีผมนะครับ
Even though you don't wanna say it,
ปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติไปเลยครับ มันก็จะสวยไปแบบหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ว่าตัดเสียนะครับ ตัวนี้คือมันเป็นธรรมชาติของเส้นผมนะครับ บางที่ผมอาจจะน้อย บางที่ผมอาจจะหนานะครับ เราก็ทำเป็นธรรมชาติไปเลยครับ จอนครับ 0.5 นะครับ ทำไมถึงใช้ 0.5 ก็เพื่อทำให้มันดูนวลนะครับ เห็นไหมครับ เงาขึ้นเลยครับ มันจะนวลเงาสวยเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ผมว่าจอนนวลเป็นจอนที่สวย ถ้าไว้จอนแบบหนาเกินมันก็ไม่สวยนะครับ ผมดูไปมันเหมือนจะไม่เข้านะครับ ตัวนี้ผมค่อนข้างจะสั้นแล้วก็ใช้ฟันปลาสับปลายเอานะครับ ให้มันดูพลิ้วไป ที่จริงมันต้องไว้ยาวกว่านี้นะครับ ตรงนี้ผมลูกค้าต้องเลี้ยงไว้อีกสักเดือนหนึ่งครับ เข้าทรงแน่นอน นิดเดียวนะครับฟันปลา เอาเฉพาะปลายนะครับ ห้ามสับมั่วนะครับนี่ เดี๋ยวผมมันจะเบนลงนะครับ ถ้าสับมั่ว
'Cause I wanna be certain we don't have to be lonely.
ด้านหลังครับ ดึงมาให้ทุยครับ
'Cause I'm feeling like you and I are perfect.
เอียงประมาณ 45 องศานะครับ ตัวด้านหลัง เพื่อให้มันเป็นทุยครับ เนี่ยครับ เสร็จแล้วครับ ต่อไปก็ลงมีดโกนก็เสร็จเลยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ ฝากด้วยนะครับ ร้านดุ๊กคัทนะครับ